สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำดาบ minecraft กันนะคะทุกคน อันนี้ก็คือรูบิคสเน๊กนะคะ วันนี้เราจะมาทำตัวนี้เลย สี่สิบแปด ชิ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากรูบิคสเน๊ก สี่สิบแปด ชิ้นนะคะ ก็ให้เราเริ่มจากนับมา แปด ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้จะเป็นมือจับเขานะคะ แปด ช่องนี้ เสร็จแล้วก็ให้เรานับมาอีก ห้า ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เราจะใช้ ห้า ช่องนี้เป็นมือจับนะคะ ก็ให้เราจับตั้งขึ้นมา นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูใหม่นะคะ ช้าๆนะ อ่ะ จับตรงนี้นะ แล้วก็ดัน ดันขึ้น หนึ่งที แล้วก็ดันขึ้นอีกหนึ่งที เป็นสองทีนะคะก็ให้เรานับไปอันนี้นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็มาบิดอันที่สามนะคะ อ่ะ บิดไปหนึ่งที บิดออกไปนะคะ แล้วก็บิดเข้ามา อ่ะ เป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นับไปหนึ่ง สอง อ่ะ ให้บิดอันที่สอง บิดเข้ามาหาตัวเอง อ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้เราบิดอันแรกนี้นะคะ บิดกลับขึ้นไป หนึ่ง สอง อ่ะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ อ่ะ แล้วต่อมาก็มาทำฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ก็นับไปแปดช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ แล้วเราก็จะใช้ห้าชิ้นเป็น อ่า เป็นแบบนี้นะคะ เราจะทำนับไปอีกห้าช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ อันนี้เราจะบิดอันที่หก หนึ่ง สอง อ่ะ เสร็จแล้วเราก็พอได้แบบนี้เราก็นับขึ้นมาอีกสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง บิดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้นับมาอีกหนึ่ง สอง บิดอันที่สอง อ่ะ บิดขึ้นมา หนึ่ง อ่ะ จะอยู่ลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วก็บิดลงมาอีกหนึ่งที่ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้เรานับอันที่หนึ่ง อันนี้นะคะ บิดขึ้นไป หนึ่ง สอง อ่ะ เราก็จะได้แบบนี้แล้ว อ่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรามานับระหว่าง ตรงนี้กับตรงนี้ให้มันได้กึ่งกลาง อ่ะ สมมุติว่าเรานับได้กึ่งกลางแล้วนะคะ ก็ให้เราจับตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้จะตั้งขึ้นสองฝั่ง อ่ะ นี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราบิด บิดลงไปนะคะ บิดฝั่งขวามือเนี่ยลงไปหนึ่งที สองที อ่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จะต้องอันนี้ตั้งขึ้นแล้วอันนี้คว่ำลงนะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ นับมาหนึ่ง สองช่อง แล้วก็ บิดอย่างนี้นะคะ บิด อ่ะ บิดขึ้นมา หนึ่งที สองที อ่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ให้เราบิด ปิด ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วดาบไหมครับ อันนี้จะเป็นไซส์กลาง อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ อ่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพี่เซียนกับน้องซินด้วยนะคะ บ๊ายบาย